สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่บ้านตาสีนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดตาสีฝันแม่นนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ตาสีให้ 973 นะคะ ถ้าตัดก็จะได้ 93 นะคะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าตาสีจะฝันว่าจังใดเนาะค่ะ จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ
ดีครับคุณตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
หวัดัดี
บ
ตา
หวัดดีหวัดดี
งวดที่แล้ว เอาคุณตานี่บ่าวเฒ่ามีน้ำใจให้คุณตานะครับผม
อ่า
พ่อได้ซื้อ
ขอบคุณขอบคุณหลาย
ซื้อยังไงตาซื้อขนมข้าวต้มนะตา <laughs> งวดที่แล้วนี่พี่น้อง
ๆจังแล้ว
นะครับความฝันตาว่ามักตัวเดียวเด้อ มักตัวเดียว973ถ้าตัดก็จะมา ถ้าบ่ได้ตัดให้ตาว่าบ่ต้องตัดนี่ครับ93ตรงๆนี่ครับตัดนี่ก็จะได้93นะครับท่านผู้ชมอันนี้ร่างทรงเขียนให้803อันนี้ความฝันตา973ตาว่าตัดเอา2ตัว เกือบได้3ตัวเนาะตาเนาะ
เกียบแล้ว
โอ้เกือบ3ตัวอยู่นี่
นี่จะเกียบอยู่เพราะเศร้าจะเกียบ
เนาะตาเนาะจะว่าเก้าจะว่ามัก953กับบอที่ตาก็ได้
เนี่ย
ว่าอันนี้ตำหูย้ายไปทางไหนละตา
ไป
ตำ
ไหนล่ะไปหาพระที่ไหน พุ่นทางอันสกุลทางอันนั้นพุ่น
เอาไปไหว้บ่
ไปไหว้ไป
อื
หาหลวงพ่อเราหยังก็เฮ็ดป่าป้าไปเฮ็ด
ม ครับ
คุณยายแล้วตำขายบ่ตาเส้นหมี่เนี่ย
กาย
อ๋อ
เอาไปกายแล้วมีเงิน บ่ซื้อ
<laughs> นึกว่าตาอยู่ในวัด
บ่บ่ได้
ปูว่าไปเบิ่งนะฮะเพิ่นเฝ้าเตาถ่านมัน
ทอกกินมาแล้ว บ่ให้สุมยากบ่ใหม่เลย
บ่ใหม่ฝนตกเด้ตา
ฝนตก
อืม
ทั้งเทิงก็เปียกทั้งใจก็เปียกมันก็
เออ <laughs> มันเปียก
สุมบ่ได้แล้ว
เออ
เผายากเนาะตา
จังว่าขี่เข้าไปฝุ่นเด้ไปย่างหาพร้อม ที่แรกไปหาปูเฮาอยู่นั่นล่ะ
เออ
เพิ่นว่าตามาอยู่ตาเช้าว่าซั่นช่วงบ่ายพุ่นละไปหาเพิ่นหาเพิ่นอยู่ไปเผาถ่านอยู่นั่น ฝันไปงวดเนี่ย
ฝันมันจะโดด
ฝันไป
อ๋อ
โอ้กัปตัน
อ่า
ตามบ่โอ
มา
อุ
้
แล้ว
้ย
เปียกบ่นุ่ง
พูดน่ะไปเล่นไสมาคือเปียกอ่ะกัปตัน
ป้าดส่งคาเด็กเพิ่นไหม
เล่นน้ำ อืม
<laughs>
<laughs> กัปตันหน่อย สวัสดีครับเอาสวัสดี FC ด้วยลูกสวัสดีครับสวัสดีครับพูน
เนี่ยคือถอดเสียไหม
<laughs> เออ กัปตันหน่อย ฝันไปตา
เล่นหยังอีก
ฝันก็จื้อว่าได้ความจำจื้อได้หน่อยๆจื้อได้หน่อยๆ
กับ ชื่อได้หน่อยๆมาตา
ไปขวา
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่า
ว่าแล้วไปขวา
เลือดออกแขนนี่
ฝันว่าเลือดออกแขน
แดงจึ้งคือ
เดี๋ยวย่างเข้าไปเงี้ยเสีย
คือฝันว่าสุเทียนน่ะเลือดน่ะ
ครับ
เป็นหูสวนี่ มาค้ำมึงเอา
อืม
แขนกูก็เป็นจังซี่มันก็ยังบ่นี่หยังว่าซั่น
ครับ
มันออกจังได๋
ครับ
เป็นหูสอดคือเฮาซี่เอานี่เด้
เป็นหู้สอดเลยบ่ตา
สอดเลยเลือดออกเลย
แขนเป็นหู้เลือดออกเลยเลือดออกแดงจึ้งครึ่งเลย
แดง
เลือดออกแดงเลย
เออ
อืม
คือว่าไหนแล้ว
ฝันซ้ำนี่บ่ตา
ล้ำนี่แล้ว
คือว่าแขนเนี่ย
แขนนี่
ครับ
เบี้ยงนี่ล่ะ
ครับ
นี่มันกับว่าค้ำมือมันก็เอาดูแขนกูมันมีสองยำหมออยู่นี่มันใส่กับว่าค้ำมืออยู่
ครับ
เต้าปันเอามือยากขึ้นกับว่าค้ำมือเอามันก็มีดูเดียวมันเป็นยำนี่เลยว่า
ครับ
มันเป็นหู้ขึ้นเมีย
ครับ
เลือดออก
อืม
แดงจึงครึ่ง
แดงจึงครึ่งอยู่
คือกันนะครับว่าหาฝันหานั่งอยู่หัน
ครับ ครับผม
อยู่วัดนั่น
อืม
ลูกโกโก้เราเดิน
ครับ
เลือดออกมันแดงบ่นั่งอีกก็แดง
ครับผม
นั่นล่ะ
ตามักตัวใดละงวดนี่ตาที่ตีฝันแม่นงวดที่แล้วตาให้มาถ้าฝันตามัก973ตาว่าตัดเอา ตามักตัวใดงวดนี้ตา
จะสิว่าตัวใดได้บ้าง
ครับ อืม
มันจำเขาบ่ได้
ตาก็เป็นเก้าแล้วผู้เฒ่า พี่น้องเดี๋ยว FC ก็ว่าเบ้าเฒ่าตีเขาเรียกเบ้าเฒ่าอีก
<laughs>
<laughs> เออบ่ได้ที่ตา FC ต้องว่าให้ตาเพิ่นตีเด้อมาเอาน้ำเพิ่นให้เพิ่นตีให้
เออ
อืม ตามักตัวใด คืองวดที่แล้วนี่ตาว่าตามักนี่เด้งวดที่แล้วตาว่า
อืม
ตาอายุ88ตาว่าเลขฝันนี่ตามัก973พี่น้อง นี่
ตาว่าฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าเก่า
ฝันเห็นผู้เฒ่าเก่า
เออ
ค่ะ
อืมนี่
มันก็เป็นแต่ผู้เฒ่าเขาเนาะ
อ่าอันนี้เป็นเลขล่างทรงเขียนให้
ผู้เฒ่าหุ่นห้างบางเดียว
อืม
หุ่นห้างปางเดียวกันเดียวแต่เขา
ครับ
อันนี้บ่เห็นผู้ใด
อ่า
เห็นต้องเลียดจากแขนออก
จะไปไสบัดนี้
อ่า
เออ
เออเมาเสียกับตัน
จะไปใส่บุ
อืม อย่าลงน้ำนะลูกเด้อ
ครับใช่ไหม
<laughs>
จะไปอาบน้ำบ่ คือจะไปหยัง
เอาเสียผ้าเอาเสียผ้าไปนำดิเดี๋ยวนี้
หาเล่นเอา อาจจะหาแล้ว
ยอมมันเปียกแล้วก็สุดท้ายจะแล้ว
อืม อืม อืม
มัน
เอา
เบิดเสียผ้าจังมา
เขา เอาเงินเบิดแล้วบ่ล่ะ
<laughs>
<laughs>
บ่เอาไปซื้อตำบักหุ่ง
เอาไปซื้อตะมง
แน่
<laughs> เอาตามักตัวใดตา
คือสิบักอยู่เลยเว้ย
อืม ตาตีเป็นตัวใด
ตอน
แขนเป็นหู้ เป็นหู้
แต่ว่าคำมาแกนจะของนะว่ามันสิเป็นดูกเป็นแง้มมือไปคือขาโคปลาเขียนนะ
อ่า ครับ ครับ
เอ้าคือบ่เปลี่ยนกับคำมึง
ครับ บาดเป็นหู้บ่ตาเลือดออก
มันจะได้มาออกเลือดเยอะอยู่ออกนี่ละ
อ่า
ขึ้นมาสิเลย
เป็นหู้ซ่อน
สอดเลย
เป็นหู้กลมๆบ่ละตา
หูคือเฮาเสี่ยวนี่แหล้ว
หู้คือเอาจอนี่จอแขนไปนี่
เออ
อืม
หูกลมนี่แหล้ว
อืม
ก็มันบ่หูเอาหยังใส่ก็สิเอามือแดกใส่นี่ก็สิพอดีกับนิ้วชี้นี่
อ่า เป็นหู้ลงไป
อืม
อืม ตีเป็นแรตาก็เป็นเก้า หู้ก็เป็นหู้หนึ่งหู้กลมๆ
อืม
อืม
คือตีไปเลยแล้วก็ตีก็สิ
ตามักตัวใด
ว่า05ไปจังซี่แหละ
ตามัก05
อืม
ตีใส่มือมืออยู่แขน
อืม
ตีมันไอเป็นหู้อยู่แขนบ่ตา
อัน หูอยู่แขนอยู่นี่
อ่า เป็นหู้กลมๆ
หูผม
ตาก็เลยตีใส่ศูนย์
อืม
มือ
ห้า
ห้า 05ตาจะบ่เป็นเก้าน้ำบ่ตา
ก็จักแล้วว่าซั่น <laughs> ร่วมไปกับเบิดตีเบิดมือไปหาคำพุ่นแหล้ว
เออ ตามัก05
คิดว่าซั่นล่ะว่า
คิดว่า
แต่ว่าหากบ่ทันได้ซื้อดอก
อืม อืมเอาตาว่า05กะตีตาเป็นเก้า 905ว่าตา
บ่905อ้าวเจ้าสิตี905มันก็สิเอาอายุเจ้าของผู้เกิดนี่แหล้ว
ครับ
805 508ไปเท่านี้แหล้ว
ตาจะเอา805
88อายุเกิดพศเกิดได้
อืม
อายุ88ปี
ครับอืม
เท่านั้นล่ะต้องว่าสิตีไปก็ได้
ตาก็805
อืม
อืมตาว่า805ท่านผู้ชมเอานะครับ905นี่มักบ่ตา
ก็มีแน่อยู่
มีแน่มักอยู่ดีฮะแน่อยู่ดีครับผม
มีแน่อยู่
ท่านผู้ชม ครับเบาเท่าเขียนให้นะครับผม อ่า นะครับหาผู้ใดมักน้ำตาเพิ่นได้อพี่น้องเด้อนะครับตาเพิ่นมัก05ตาเพิ่นมาอายุตา88ตา8ใส่805 05ตัวเดียว
อืม
นะครับตัวร่องตัวกัน มาตาว่ากะมักอยู่ กันไว้ตาเป็นผู้เฒ่า
ก็คืออยู่
มาตา
เพราะว่าคนใจคนเฒ่าแล้ว
อืม ครับ อื
<coughs>
ม
มันสิไล่เอาไปฮอดพ.ศ.เกิดเดี๋ยว
<laughs> เกิดพศใดตา
79
พศ79วะ
79
พศ25ไอ้24
79
2479ตาอายุ88
ทางนู้นนะ
พศ สองสองนี่ก็ตา
479โอ้779ละ
ตาจับนี่ผมนะครับตาจับกระดาษผมนะครับ เอาท่านผู้ชม เขียนให้นำนะครับพี่น้อง
อืม
ผู้ใดมักอายุตานี่พศ2479นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่เห็นไหมครับ ตาบอกเลยมัก973ว่าถ้าตัดอีกเพิ่นนี่ก็93เต็มๆได้ที่ตาเนี่ยถ้าตายผมตัดเนี่ย
แม่นเด้อ
<laughs> นี่ครับอันนี้ล่างส้มเขียนให้ตาว่าเขียนให้803ตาว่าเลขฟันนี่973ตามัก973งวดนี้ตามัก05กลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อตาว่าเอาอายุใส่อายุ88เอา805ใส่ตาเกิดพศ2479ที่ตา
79
2479นะครับผม เอานะครับแคปหน้าจออันนี้กัน905
ว่า
<laughs> หาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อหาได้โชว์คำตา
<laughs>
หน้าตา ฝันสำเนีย
ตอนทำนี่แหละ
ฝันว่าเลียดออกแขน
ออกแขนแดงออกมาใต้คอ
แขนพันเป็นหู้
เป็นหู้
ตาว่าแขนเป็นหู้เลือดแดงจึ้งครึ่งไหลออก
แต่ว่าหากบ่แม่นนั่น บ่แม่นมีดแทง
ครับ
มันเป็นหู้มนๆคือเขาซี่ไม้ซี่ไหลนะ
เป็นหู้ม่นๆหู้กลมๆหู้ม่นๆ
เออ อืม
เอาท่านผู้ชมนะครับขอบคุณตา
อืม
แล้วพี่น้องฝากกันคลิปหน้าขอบคุณครับตา
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ